ก่อนที่เราจะปล่อยวางทุกสิ่ง เราได้พยายามทำให้ถึงที่สุดแล้วหรือยัง เนี่ยเราก็ฝากคำถามไปถึงพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนนะคะ ตอนนี้เราคิดว่าไม่ได้หรอกเนี่ยวาง ระวางเลยหรือเปล่า หรือว่าเรามาคิดต่อว่าแล้วเราจะทำอย่างไรนะคะ สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือการมารวมพลังกัน พลังคุณงามความดีที่เราเอามารวมกันนี่แหละค่ะ จะมีสิ่งที่มองไม่เห็น มาสร้างสิ่งที่มองเห็น
มาพวกเรามาพี่น้องมารวมแรงรวมใจ แผ่นดินจากผ่องอำไพ ด้วยเราประชาชน มาพวกเรามาพี่น้องมารวมแรงรวมใจ แผ่นดินจากผ่องอำไพ ด้วยเราประชาชน
สถานการณ์ทางการเมืองหลังนายทักษิณชินวัตรได้รับการพักโทษเนี่ยก็คือบอกว่ามีร้อยละ 28.93 ครับพี่หน่อยที่ระบุว่าการชุมนุมต่อต้านนายทักษิณจะไม่สามารถจุดติดเป็นการชุมนุมใหญ่ครับผม
ค่ะ การชุมนุมต่อต้านนี้จะไม่สามารถจุดติดนะคะ ที่จะเป็นชุมนุมใหญ่ได้ นี่ตอนนี้น่ะ พอฟังตั้งแต่ได้ยินมานานแล้วนะได้ยินมานานแล้วในข้อข่าวต่างๆในช่องต่างๆตอนนี้ไม่มีใครเชื่อว่าจะจุดติดเลยนะคะ ถ้าจุดติดแล้วมันจะเกิดยังไงขึ้นตอนนี้ถ้าเราจะจุดถ้าเป็นไฟเราก็จะจุดเทียนชัย ในใจของแต่ละคนนะคะให้เป็นเทียนชัยที่มุ่งตรงไปสู่การเป็นคนดีมีคุณธรรมของทุกชีวิตนะคะ ไม่ใช่เฉพาะบุคคลนะคะของทุกชีวิต และก็ถ้าจะเป็นไฟนะคะไฟนี้ไฟจะเป็นไฟที่เป็นไฟอบอุ่นสำหรับชีวิตทุกชีวิต แต่พอฟังเรื่องของไฟเนี่ยมีความคิดเรื่องหนึ่งนะคะนึกถึง ชาดกเรื่อง กระรอกโพธิสัตว์นะคะวันนี้เราก็จะมาเล่าชาดกให้พี่น้องฟังนะคะคือกระรอกโพธิสัตว์นี้เป็นเรื่องเล่าเรื่องกระรอกโพธิสัตว์ ครั้งนั้นยังมีกระรอกตัวหนึ่งลูกของกระรอกตัวนี้ตกลงไปในบึงใหญ่ กระรอกก็พยายามจะช่วยลูกตนเองโดยการเอาหางไปจุ่มน้ำแล้วก็วิ่งไปสลัดออกวิดน้ำออกจากบึงใหญ่นั้นเพื่อที่จะช่วยลูกนะคะ เทวดาที่อยู่ตรงนั้นเห็นเข้าก็หัวเราะเยาะแล้วว่า เจ้ากระรอกโง่เหตุไฉนมาเอาหางวิดน้ำอยู่อย่างนี้เล่า กระรอกก็บอกว่า ลูกของข้าพเจ้าตกลงไปในบึงนี้ข้าพเจ้าจะวิดน้ำในบึงให้แห้งเพื่อช่วยลูกขึ้นมานะคะเทวดาก็ว่า เจ้าโง่เอ้ยหางเล็กๆของเจ้าจะวิดน้ำสักกี่ชาติกันบึงใหญ่นี้มันถึงจะแห้ง ดีไม่ดีจะตายซะก่อนเจ้านี่ช่างโง่นัก กระรอกก็ตอบว่า ถึงจะต้องวิทย์จนตัวตายก็ทำเพราะข้าพเจ้านี้เป็นกระรอก กระรอกก็ทำได้แต่เพียงเท่านี้แม้จะรู้วิธีการอย่างอื่นแต่ก็ทำไม่ได้ เรื่องของความเพียรนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องของความเพียรหากเราพยายาม เต็มที่แล้วนะคะ ทุกสิ่งจะต้องสำเร็จใช่ไหมคะแต่หากไม่สำเร็จนะคะแต่หากไม่สำเร็จก็ย่อมได้ชื่อว่าเป็นผู้มีความเพียรตายไปก็ไม่ตายเปล่าไม่เป็นที่ตำหนิติเตียนของปวงปราชญ์ทั้งหลาย เทวดาได้ฟังนะคะกระรอกสอนเทวดาเลยนะคะตอนนี้เทวดาได้ฟังดังนั้น ก็ซาบซึ้งในธรรมของกระรอกนะคะจึงอาสาช่วยเอาลูกกระรอกขึ้นมาจากน้ำ นะคะนี่เรื่องก็จบเท่านี้แหละค่ะ <laughs> ตอนนี้พี่น้องที่อยู่ในนี้รู้สึกตัวเองเหมือนกระรอกน้อยไหมคะ เราเป็นกระรอกน้อยก็เราเป็นกระรอกน้อยมันก็ทำได้เท่านี้แหละตอนนี้เราเป็นคนเล็กคนน้อยเราทำได้เท่านี้เราก็มาร่วมกันทำนะคะ อ้างอิงเรื่องนี้มาอ่านซ้ำนะคะ ถึงจะต้องวิทย์จนตัวตายก็จะทำเพราะข้าพเจ้านี้เป็นกระรอกกระรอกก็ทำได้แต่เพียงเท่านี้แม้จะรู้วิธีการอย่างอื่นแต่ก็ทำไม่ได้อันหนึ่งนี้เป็นความเพียรหากว่าเราเพียรพยายามเสียแล้วทุกสิ่งต้องสำเร็จ แต่หากไม่สำเร็จก็ย่อมได้ชื่อว่าเป็นผู้มีความเพียรตายไปก็ไม่ตายเปล่าไม่เป็นที่ตำหนิติเตียนของปวงปราชญ์ทั้งหลาย ก่อนที่เราจะปล่อยวางทุกสิ่ง เราต้องทำให้ดีที่สุดแม้ด้วยชีวิตตอนนี้ก็เป็นประโยคคำถามนะคะทีนี้ว่า ก่อนที่เราจะปล่อยวางทุกสิ่งเราได้พยายามทำให้ถึงที่สุดแล้วหรือยังเนี่ยเราก็ฝากคำถามไปถึงพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนนะคะตอนนี้เราคิดว่าไม่ได้หรอกเนี่ยวาง ระวางเลยหรือเปล่าหรือว่าเรามาคิดต่อว่าแล้วเราจะทำอย่างไรนะคะสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือการมารวมพลังกัน พลังคุณงามความดีที่เราเอามารวมกันนี่แหละค่ะ จะมีสิ่งที่มองไม่เห็น มาสร้างสิ่งที่มองเห็น เหมือนกับเทวดาเนี่ยนะคะ เทวดาก็อาจจะหัวเราะเยาะเจ้ากระรอกโง่เอ้ยอะไรแบบนี้นะคะ แต่เทวดาจะใจร้ายไหมคะ เทวดาไม่ใจร้ายหรอกค่ะ แต่ขอให้มีพลังความดีงามที่เป็นหมู่มวลนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันตรงนี้ให้ดูกันด้วยความร่มเย็น และเราก็รอพี่น้องเราท่านใดที่อยู่ณที่ต่างๆนะคะ ท่านสามารถเป็นกระรอกน้อยที่ว่าช่วยอะไรได้ก็ช่วยนะคะ ช่วยอะไรได้ก็ช่วย ทุกคนสามารถที่จะเป็นผู้ที่ ไม่ได้วางเฉย เราทำเต็มที่ร่วมกันได้นะคะ ตามบทบาทหน้าที่ของแต่ละท่าน ตอนนี้เราทำบทบาทก้าวมาอยู่ข้างหน้านะคะ ชีวิตนี้ก็ไม่ได้คิดว่าจะมานั่งอยู่ตรงนี้หรอกค่ะ แต่ณสถานการณ์เป็นแบบนี้ พี่น้องทุกคนยินดีที่จะมาร่วมกันใช่ไหมคะ ค่ะ อนุโมทนาแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่เราได้ทำเต็มที่แล้ว ผลจะเป็นอย่างไร โลกไม่ตำหนิค่ะ โลกไม่ติเตียนนะคะ นี่เป็นพลังมวลชนที่มาด้วยความจริงใจ คนที่อยู่ในประเทศของเรา เราที่จริงเราเผื่อแผ่ความรักรักทุกคนนะคะ เรามาด้วยความเมตตานะคะ เราไม่ได้ชิงชังรังเกียจใคร แต่มาบอกว่าถ้าทำไม่ดีก็บอกว่าไม่ดี ถ้าทำดีเราก็จะบอกว่าทำดีนะคะ ถ้าทำไม่ดีเนี่ยผิดรีบแก้แล้วจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ สถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงได้ คนเราน่ะถ้าผิดรีบแก้ไขนะคะ มันจะเกิดประโยชน์กับตัวเองอย่างมหาศาลด้วยค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงได้เนี่ยมันก็จะเป็นคุณของประเทศนี่แหละ มันจะไปแก้ในสิ่งที่เคยผิดพลาดมานะคะ ก็ขอเชิญพี่น้องกระรอกน้อยทั้งหลายนะคะ มาร่วมกันคนละไม้คนละมือนะคะ ในการที่จะทำบทบาทที่จะ ปกป้องประเทศไทยนะคะ เซฟประเทศไทยของเราตามหน้าที่ของพลเมืองไทยใช่ไหมคะ ตามหน้าที่พลเมืองนะคะคำว่าม็อบนี่ค่ะ วันนี้เวทีเราเป็นเวทีวิชาการด้วยนะคะ มาดูความหมายนะคะคำว่าม็อบ MOB นะคะ หมายถึงแก๊งมาเฟีย กลุ่มอาชญากร ฝูงชนที่กำลังสับสนอลหม่าน ฝูงชนวุ่นวาย ห้อมล้อม กุ้มลุม ก่อการจลาจล ชุลมุนวุ่นวาย โจมตีอย่างรุนแรง นี่ใช่ลักษณะของเราไหมคะ ไม่ใช่เราทำอยู่นะคะ ดังนั้นเราไม่ใช่ม็อบใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูความหมายตอนนี้เนี่ยเรามาเนี่ยมันเป็นการคำว่าถ้าเรา search เข้าไปนะคะ search เข้าไปใน Google ก็จะมี search คำว่าประท้วงเลยอ่ะประท้วงเลยนะคะ ประท้วงนี่คำภาษาอังกฤษเขาว่า protest protest P R O T E S T นะคะ แปลว่าการประท้วงคัดค้าน ติติงต่อว่าต่อขานอาจจะมีเหน็บแนมต่อว่าต่อขานเล็กน้อยอะไรแบบนี้นะคะ หรืออีกคำหนึ่งค่ะ remonstrate นะคะ remonstration เนี่ยความหมายของ remonstration นะคะ remonstration คือการคัดค้าน การทัดทาน การประท้วง การโต้แย้ง คัดค้าน หรือโต้แย้งด้วยเหตุผล ตอนนี้ที่เรากำลังดำเนินการอยู่คือ เรามาชุมนุมคัดค้าน โต้แย้งด้วยเหตุผลค่ะ ดังนั้นเราไม่ใช่ม็อบนะคะ ถ้าท่านใดที่ถูกบอกว่าอู้ไปรวมพลเป็นม็อบ เราบอกว่าเนี่ย มาเรียนรู้วิชา ของเราเนี่ย ขนาดพูดการชุมนุมของเรายังพูดไม่ถูกเลย ให้มาเวทีนี้แล้วจะมีปัญญาเพิ่มขึ้นนะคะเราเป็นเวทีแห่งปัญญาใช่ไหมคะ ที่เรารวมกันอยู่นี้เนี่ยภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า protest หรือ remonstration นะคะ หรืออาจจะมีบางคำที่ชาวอเมริกันใช้กันอยู่ก็คือ demonstration ก็เป็นคำที่เขานิยมใช้ แต่คำว่า remonstration นะคะหมายถึงเป็นภาษาที่หมายถึงการคัดค้านโต้แย้งด้วยเหตุผล เป็นภาษาทางการนะคะ ตอนนี้เราก็เลย จะใช้คำว่า remonstration นะคะณตอนนี้ นี่ก็เป็นเวทีแห่งปัญญาที่เราจะได้เอาปัญญานี้ไปบอกคนอื่นนะคะ ม็อบจุดไม่ติดไม่เป็นไร เพราะเราไม่ใช่ม็อบนะคะ เรามาคัดค้านด้วยเหตุผล เรามีเหตุผลทุกวันไหมคะ เรามีเหตุผลทุกวัน เรามาท้วงติงมาคัดค้าน เพราะฉะนั้นอยากรู้ว่าเรามีเหตุผลอะไรให้มาติดตามนะคะ จะติดตามช่องทางไหนก็ได้ ถ้าติดตามออนไลน์ช่วยกดไลค์จุดกดแชร์ให้เราด้วยนะคะ <laughs> การชุมนุมคัดค้านด้วยเหตุผลเนี่ย เราจะชุมนุมมีปรัชญาการชุมนุมคือสงบ สันติ อหิงสา ซื่อสัตย์บริสุทธิ์ คมลึก แม่นประเด็นค่ะ
ครับบทเพลงนี้จะเป็นบทเพลงที่ ชื่นชมให้กำลังใจ และก็ร่วมแรงร่วมใจไปกับผู้ที่พยายามทำสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์กับสังคม แม้จะผ่านต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆ ก็ตามนะแต่ผู้ที่เป็น นักรบแท้เป็นผู้ที่ มีความมุ่งมั่นที่จะให้เกิดประโยชน์ ต่อสังคมอย่างแท้จริงนั้นก็จะไม่ท้อไม่ถอยก็จะสู้แม้จะมีปัญหาอุปสรรคอะไรอะไรนะขอเชิญ รับฟังเพลงแด่เธอผู้ถือคันธงได้แล้วครับ แด่เธอผู้อาถรรพ์อย่าสะทกสะท้านต่อเส้นทางสูงชัน กล้าแกร่งฝ่าแรงอาถรรพ์ขับเคลื่อนผลักดันสร้างสรรค์ทางไทย ทางที่เท้าเธอย่ำเหยียบมีราบเรียบมีสิ่งท้าทายต้องฝ่าด่านอันตรายเหนื่อยทั้งใจกายปวดร้าวระบม ธุรชาติอาจขัดขวางขุดหลุมพรางอย่างโสมม ผ่านกรวดหินซึ่งแหลมคม ย่ำโคลนตม มีพะวง มุ่งตรง สู่จุดหมายศรัทธาชัดชนชายบรรเจิดบรรจง แน่นหนักเด็ดเดี่ยวมั่นคง เพื่อดำรง อุดมการณ์เราจับมือพร้อมก้าวไป ล้างคราบใครปวงบาปสามานเปรื่องแอกที่ทนแบกทานดับพิษภัยพานปลดบ่วงจองจำ ถือคันธงสู่หลักชัย แหวกเปลวไฟ ข้ามหลุมดำกวาดภาพหลอนล้อมครอบงำสร้างฟื้นธรรม ความกาลี มุ่งตรง สู่จุดหมายศรัทธาชัดชนชายบรรเจิดบรรจง แน่นหนักเด็ดเดี่ยวมั่นคง เพื่อดำรง อุดมการณ์เราจับมือพร้อมก้าวไป ล้างคราบใครปวงบาปสามานเปรื่องแอกที่ทนแบกทานดับพิษภัยพานปลดบ่วงจองจำ ถือคันธงสู่หลักชัย แหวกเปลวไฟ ข้ามหลุมดำกวาดภาพหลอนล้อมครอบงำสร้างฟื้นธรรม ความกาลี กวาดภาพหลอนล้อมครอบงำสร้างฟื้นธรรม ความกาลี เราจะมาร่วมแรงร่วมใจกันล้อมพลังกันนะ ฟื้นฟูสิ่งที่ดีงามขึ้นมาในสังคมของเราในประเทศชาติของเราแล้วก็นะกำราบสิ่งที่ไม่ดีให้หมดเรี่ยวหมดแรงไปนะให้ พลังที่ไม่ดีนั้นพินาศไปหมดไปแล้วให้เกิดพลังที่ดีขึ้นมาแทนเท่าที่เราจะทำได้ขอบคุณครับ